สวัสดีค่ะ นักเรียนม หก นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเจอกันในเรื่องความน่าจะเป็น หัวข้อในวันนี้เลยค่ะ คุณครูจะสอนลูกในเรื่องของ Factorial สอง ต่อจากคาบที่แล้วเลยค่ะ แบบฝึกหัดจะยากขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง โจทย์ถามว่า จงหา n จากสมการต่อไปนี้ แสดงว่าใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการนั่นเอง ครูขอจัด n factorial ก็แล้วกัน n factorial ครูจัดใหม่เป็น n คูณด้วย n ลบหนึ่ง factorial แล้วก็หารด้วย n ลบหนึ่ง factorial ค่ะ มีค่าเท่ากับ สิบ นักเรียนสามารถตัดทอนได้ตามความรู้เรื่องการแก้สมการเลย n ของเรามีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งค่ะ ง่ายๆก่อนนะคะ ข้อที่สองลองดูค่ะ นักเรียนก็ใช้ความรู้เหมือนเดิม แยกตัวมาก ตัวเศษถูกต้องแล้วค่ะ แยกเป็น n คูณด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย n ลบสอง factorial มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ตัดเลยค่ะ จากบรรทัดนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้มากมาย ดูว่าเลข n คูณด้วย n ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลองนึกถึงว่า n กับ n ลบหนึ่งต่างกันแค่หนึ่ง ลองนึกถึงเลขที่ต่างกันหนึ่งนะคะลูก แล้วคูณกันได้ เจ็ดสิบสอง เลขตัวนั้นก็คือ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง n ลบหนึ่งเกิดจาก เก้า คูณกับ แปด แต่นักเรียนห้ามสับสนว่า เอ๊ะ ตกลง n ของเราเป็น เก้า หรือเป็น แปด นักเรียนต้องเทียบสมการสองข้าง ปรากฏว่า n ของเราคือตัวมาก n ลบหนึ่งคือตัวน้อย นักเรียนก็จะได้ว่า n ของเราคือเลข เก้า นั่นเอง หรือนักเรียนจะใช้ n ลบหนึ่งคือเลข แปด ก็ได้ค่ะลูก n ลบหนึ่งคือเลข แปด แล้ว n ของเราแก้สมการย้ายลบหนึ่งไปเป็นบวกหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น แปด บวกหนึ่ง ก็ได้เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็จะได้คำตอบ n ของเรามีค่าเป็น เก้า เหมือนเดิม แบบฝึกหัดข้อที่สาม ตัวเลขจะเยอะขึ้น อาจจะต้องใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามด้วยนะคะ n คูณด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย n ลบสอง factorial และก็หารด้วย n ลบสอง factorial เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ นักเรียนก็ตัดเลยนะคะลูก ตัด n ลบสอง factorial ตัดเหลือหนึ่ง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ปรากฏว่าตัวเลขเยอะๆทำยังไง งั้นเราแก้สมการกำลังสองลองดูนะคะ สมการของเราก็เลยเหลือเพียงแค่ n คูณด้วย n ลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหก นักเรียนคูณจัดแจงเข้าไปเลย n คูณ n ได้ n กำลังสอง n คูณลบหนึ่งได้ ลบ n เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหก เคยเรียนแล้วการแก้สมการกำลังสองสมการข้างหนึ่งต้องเป็นเลข ศูนย์งั้นครูจัดฟอร์มให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์เลยก็จะได้เป็น n กำลังสองลบ n ลบหนึ่งร้อยห้าสิบหกเท่ากับศูนย์แล้วนักเรียนก็แยก n ออกเป็นสองวงเล็บ โดยการใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบ แยก n กำลังสองตัวนี้เกิดจาก n คูณกับ n แล้วก็ค่อยมาแยกหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะแยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกเกิดจากเลขอะไรคูณกัน ถ้านักเรียนยังมองภาพไม่ออกครูแนะนำเลย วิธีที่ครูใช้เลยก็คือการหารสั้นแล้วแบ่งตัวเลขออกเป็นสองกลุ่ม แต่พยายามหารด้วยจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบหกคุณครูหารด้วยสอง ได้เจ็ด สิบ แปดถูกต้องค่ะแล้วครูก็แยกด้วยหารด้วยสองได้ สามสิบ เก้า แล้วครูก็หารด้วยสาม ได้สิบสามถูกต้องค่ะ นะคะทีนี้คุณครูจะแยกตัวเลขแต่อย่าลืมสังเกตพจน์กลางนะคะพจน์กลางเป็นแค่เท่าไหร่คะลูก สัมประสิทธิ์ของพจน์กลางเป็นลบหนึ่งแสดงว่าตัวเลขสองตัวต้องต่างกันอยู่หนึ่งเท่านั้นกลุ่มแรกครูเห็นแล้วล่ะ ครูจะให้สามตัวนี้อยู่ด้วยกัน กลุ่มที่สองครูให้คนนี้อยู่คนเดียว ครูก็เลยรู้ว่ากลุ่มแรกสองคูณสองคูณสามก็คือเลข สิบสองคูณกับสิบสามได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนั่นเอง นักเรียนใช้การหารสั้นเลยค่ะครูก็เลยแยกออกมาเป็น สิบสองคูณอยู่กับ สิบสามได้หนึ่งร้อยห้าสิบหก และก็ใส่เครื่องหมายเลยทำยังไงจะได้ลบหนึ่งก็ต้องเป็นลบสิบสามกับบวกสิบสองนักเรียนก็เลยรู้ว่าถ้างั้น n บวกสิบสองเป็นศูนย์แก้สมการได้ n เท่ากับลบสิบสอง หรือ ถ้า n ลบสิบสาม เป็นศูนย์ แก้สมการได้ n เท่ากับ สิบสามแต่เรารู้อยู่แล้วว่า n factorial ของเรายังไง n ของเราต้องเป็น จำนวนเต็มบวกถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่สมเหตุสมผลก็คือ n ของเราต้องมีค่าเป็น สิบสาม นั่นเอง ข้อที่สี่ แยกตัวเศษหรือตัวส่วนดีคะลูก ใช่ ตัวเศษ เพราะตัวเศษมากกว่านะคะ ตัวเศษก็เลยแยกเป็น n บวกหนึ่ง ลดลงหนึ่งเหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือ n และลดลงหนึ่งล่ะ เหลือ n ลบหนึ่ง แต่ n ลบหนึ่งละ เจอข้างล่างแล้วครูว่าใส่ factorial ได้แล้วไม่ลดละ เพราะเราจะตัดกับส่วนข้างล่างก็คือ n ลบหนึ่ง factorial นั่นเอง มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เลยค่ะ n คูณด้วย n บวกหนึ่ง ครูสลับที่การคูณนิดนึงนะคะ เป็น สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็คูณแจกแจงเข้าไปนะคะ ได้เป็น n กำลังสองบวก n เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ความรู้เดิมเลยค่ะ การแก้สมการกำลังสองจะหาค่า n ได้เมื่อข้างหนึ่งของสมการต้อง ต้องเป็นเลขศูนย์ งั้นคุณครูจัดให้เป็นเลขศูนย์เลย n กำลังสองบวก n ลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับศูนย์ งั้นคุณครูจะแยก สี่ร้อยยี่สิบ สอง หารออกมาเหลือ สองร้อยสิบ ครูหารด้วย สอง หารออกมาเป็น หนึ่งร้อยห้า ครูหารด้วย ห้า หารออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ครูหารด้วย สาม ออกมาเป็น เจ็ด อยู่ในรูปของผลคูณ เพื่อนักเรียนจะแยกตัวประกอบของพหุนามค่ะ งั้น n กำลังสองเราแยกเป็น n คูณ n เลขสองจำนวนนี้จะต้องห่างกันอยู่แค่ หนึ่ง เท่ากับสัมประสิทธิ์ของพจน์กลาง ครูจะว่ากลุ่มแรกครูจะให้เป็นเลขกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เลย กลุ่มที่สองครูจะให้เป็นกลุ่มนี้ กลุ่มแรกก็คือคูณกันได้ สองคูณสองคูณห้าเป็น ยี่สิบ สามคูณเจ็ดเป็น ยี่สิบเอ็ด แสดงว่า สี่ร้อยยี่สิบ นี้เกิดจาก ยี่สิบ คูณกับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง งั้นคุณครูก็ใส่เป็นบวก ยี่สิบเอ็ด กับลบ ยี่สิบ พอนักเรียนแก้สมการออกมาก็จะได้เป็น n ตัวแรก n มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ส่วน n ตัวที่สองนี้มีค่าเท่ากับ ลบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่สมเหตุสมผลในข้อนี้ n ของเรามีค่าเป็น ยี่สิบ นั่นเอง งั้นคุณครูทำให้ลูกดูอีกหนึ่งข้อ ส่วนข้อที่หกนักเรียนต้องไปทำเป็นการบ้านค่ะ แยกตัวเศษเพราะตัวเศษมากกว่า งั้นก็แยกเป็น n บวกหนึ่งคูณอยู่กับ n คูณอยู่กับ n ลบหนึ่งหยุดแล้วล่ะ factorial แล้วค่ะ เพราะเราเห็นแล้วว่าเราจะตัดทอนกับตัวส่วนก็คือ n ลบหนึ่ง factorial มีค่าเท่ากับ เก้าร้ ร้อยสามสิบ แล้วก็จัดรูปสมการเป็น n คูณด้วย n บวกหนึ่งเท่ากับ เก้าร้อยสามสิบ n กำลังสองบวกกับ n ย้าย เก้าร้อยสามสิบ มาเป็นลบ เก้าร้อยสามสิบ เท่ากับ ศูนย์ เก้าร้อยสามสิบ แน่นอนแม่ สาม แน่นอนเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ครูหารด้วยแม่ แม่ห้าก็แล้วกัน ห้าเป็น หกสิบสอง ครูหารแม่สองได้เป็น สามสิบเอ็ด งั้นเรามาแยกตัวเลขเป็นสองกลุ่มกันดีกว่า กลุ่มแรกคือ นี่เลยชุดนี้เลย สามคูณห้าได้ สิบห้า สิบห้าคูณสองได้ สามสิบ สามสิบคูณกับ สามสิบเอ็ด ได้ เก้าร้อยสามสิบ สามสิบคูณอยู่กับ สามสิบเอ็ด นั่นเอง ทำยังไงจะได้บวกหนึ่งก็ต้องเป็น บวก สามสิบเอ็ด กับ ลบสาม จะได้ n ตัวแรกเป็น สามสิบ n ตัวที่สองเป็น ลบสามสิบเอ็ด คำตอบที่ได้ข้อนี้ n ของเรามีค่าเป็น สามสิบ ครูขอเลือกทำข้อที่ เจ็ด ครูแยก ตัวเศษกันแล้วกัน ต้องแยกตัวเศษเป็น n แยกเป็น n บวกหนึ่ง ลดลงก็เหลือเท่าไหร่คะ ลดลงเหลือ n ลดลงหนึ่งเหลือ n ลดลงอีกหนึ่งเป็น n ลบหนึ่ง ลดลงอีกหนึ่งเป็น n ลบสอง factorial หารด้วย n ลบสอง factorial งั้นนักเรียนก็ตัดเลย เหลือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นั่นเอง นักเรียนสังเกตนิดนึงว่า จากที่เราคำนวณออกมานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าครูคะหนูเห็นว่า n บวกหนึ่ง คูณอยู่กับ n คูณอยู่กับ n ลบหนึ่ง แล้วได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตัวเนี้ย เลขทั้งสามจำนวนที่คุณครูกำลังพูดตอนนี้ มันเป็นตัวเลขที่ติดกันเรียงติดกันสามจำนวน งั้นหนูลองแยกตัวประกอบของ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดูก่อน เผื่อหนูจะเจอว่าเลขสามจำนวนที่ติดกันนั้นคือเลขอะไร หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นกระดาษทดนะคะลูก หารด้วยครูว่าครูจะหารด้วยแม่ห้า ตัวเลขจะได้เหลือน้อยลง ห้า สอง ห้า หก ห้า สี่ ครูจะหารด้วยแม่สอง ได้หนึ่ง ได้สาม ได้สอง ครูจะหารด้วยแม่สองออกมาได้ หก ได้หก ครูหารด้วยแม่สามออกมาได้สองได้สอง ครูหารด้วยแม่สองออกมาได้สิบเอ็ด เจอเลขสามจำนวนติดกันแล้วคูณกันได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เจอไหม ครูว่าเจอ ครูว่าเจอและครูก็ว่าเจอ ชุดแรกเลยเลขตัวนี้คือเลข สิบถูกต้องค่ะเลขตัวนี้คือเลข สิบสองส่วนเลขตัวนี้คือเลข สิบเอ็ด งั้นคุณครูเรียงออกมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เกิดจากตัวมากคือสิบสองตัวกลางคือคูณด้วยสิบเอ็ดตัวน้อยสุดคือคูณด้วยสิบถ้าเราจะหาค่า n เห็นไหมคะลูกค่า n คือพจน์ไหนคะตอนนี้ตัวเลขตัวไหนคะลูก ตัวกลางแสดงว่า n ของเราเป็น เป็น สิบเอ็ดถูกต้องค่ะถ้าหนูใช้ n บวกหนึ่งเท่ากับสิบสองหนูก็จะได้เป็น n เท่ากับสิบสองลบหนึ่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ได้ n เป็นสิบเอ็ดเหมือนเดิมค่ะเริ่มเลยค่ะ ข้อที่เก้านักเรียนจะเห็นว่าครูว่าครูคูณไขว้ไปฝั่งนี้ดีกว่า ส่วนอันเนี้ยครูก็คูณไขว้ขึ้นไปด้านเนี้ยดีกว่ากลายเป็น n factorial คูณอยู่กับ n ลบเก้า factorial คูณอยู่กับเก้า factorial ฝั่งนี้ก็เป็น n factorial คูณกับ n ลบแปด fact แล้วก็คูณกับแปด fact แต่ถ้านักเรียนสังเกตนิดนึงจะเห็นว่าถ้านักเรียนย้าย n fact เนี่ยเห็นไหมคะลูก สองอันเนี้ยนักเรียนตัดกันได้เลยตัวฝั่งนี้ครูจะแยกเป็นครูจะทิ้งเก้า fact ไว้ก็พอ ส่วนครูแปด fact ครูจะย้ายมาหาร ส่วนฝั่งนี้ครูจะเอา n ลบแปด แปด factorial ไว้ที่นี่ส่วน n ลบเก้า factorial ครูก็ย้ายมาหาร ครูจะจัดกลุ่มนั่นเองให้ให้ตัวเลขที่ใกล้เคียงกันไปอยู่ด้วยกัน fact เป็นเก้าคูณกับ แปด fact ส่วนด้วยแปด fact เป็น n ลบแปดคูณกับ n ลบเก้า factorial หารด้วย n ลบเก้า factorial นั่นเองฝั่งนี้ครูก็ตัดเลยเหลือแค่ n ลบแปดมีค่าเท่ากับเก้าเพราะฉะนั้น n ของเราก็เลยตอบเป็น สิบเจ็ดส่วนวันนี้น่าจะจบด้วยหัวข้อที่สามค่ะ ลองดูเขาถามลูกง่ายๆเลยว่าเอ๊ะจงเขียนผลคูณต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของ factorial ลุยเลยค่ะเอ๊ะคุณครูคะสิบ factorial หนู เขียนเป็นสิบคูณเก้าคูณแปดแล้วหนูจะคูณ เจ็ด fact ได้ไหมคะครูหนูว่ามันเหมือนสิบ factorial จังเลย คูณเจ็ด fact ได้ไหม ตอบว่าได้ค่ะถ้าลูกคูณเจ็ด factorial ทั้ง เศษและส่วน เพราะเจ็ด factorial ส่วนด้วยเจ็ด factorial จำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่เท่ากันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เราคูณหนึ่งค่าไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลยได้เป็น งั้นคุณครูถ้าอยู่ในรูป factorial ตัวเศษก็เรียกว่าสิบ fac ถูกต้องค่ะ ส่วนตัวส่วนก็กลายเป็นเจ็ด fac ถูกต้องค่ะ เราก็ตอบเท่านี้สิบ fac ส่วนด้วยเจ็ด fac นั่นเอง ข้อที่สอง หนูว่าถ้าหนูสลับที่การคูณนิดนึง หนูจะเจอเก้า factorial นะคะ ใช่แล้วค่ะ หนูสลับที่การคูณได้เลย สลับเป็นเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าแล้วหนูอยากคูณด้วยสี่ fac ได้เลย แต่หนูต้องคูณด้วยสี่ fac ส่วนด้วยสี่ fac แสดงว่าข้างบนเราเรียกมันว่าเก้า factorial ส่วนด้วยข้างล่างก็คือสี่ factorial นั่นเอง ได้นะคะ ข้อที่สามเราเรียกมันคูณอะไรดีคะลูก งั้นครูไม่เขียนซ้ำแล้วนะ ครูรู้ว่าข้างบนครูน่าจะเรียกมันว่ายี่สิบ factorial จะเป็นยี่สิบ factorial ได้แสดงว่าครูจะต้องคูณด้วยสิบหก factorial ทั้งเศษและส่วน ทำให้ข้างบนกลายเป็นยี่สิบ factorial ส่วนข้างล่างกลายเป็นสิบหก factorial นั่นเอง ข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนเห็นเลยว่าตัวเลขของเราน่าจะอยู่ในรูปของเท่าไหร่คะลูกห้าสิบ factorial แสดงว่าสิ่งที่ลูกจะต้องคูณเข้าไปก็คือสี่สิบห้า factorial คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ นะคะ ก็เลยเขียนอยู่ในรูปของห้าสิบ factorial ส่วนด้วยสี่สิบห้า factorial นั่นเองนะคะ อ่า งั้นข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ มากที่สุดเป็น n บวกสาม n บวกสอง n บวกหนึ่ง n ครูสลับที่การคูณเป็น n บวกสาม คูณด้วย n บวกสอง คูณด้วย n บวกหนึ่ง คูณด้วย n แล้วจำนวนที่น้อยกว่า n ก็คือ n ลบหนึ่ง factorial เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน ตัวเศษเป็น n บวกสาม factorial ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง factorial ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบฝึกหัดง่ายๆ เหลือแบบฝึกหัดให้ลูกทำการบ้านไม่กี่ข้อ หวังว่านักเรียนจะต้องไปพยายามไปฝึกนะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม ลองดูว่าตัวเองทำได้ไหม แล้วค่อยเจอกันกับคณิตศาสตร์ในคาบต่อไปค่ะ สำหรับครูวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ